คืนนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องครืนๆฉันนอนไม่หลับพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงเสียงฝนกระทบหลังคาบ้านดังเหมือนใครกำลังร้องไห้แล้วฉันก็ได้ยินเสียงแกรกๆเบาๆเหมือนเสียงกิ่งไม้ขูดกับหน้าต่างตอนแรกฉันก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าเป็นแค่ลมแต่เสียงนั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นดังขึ้นจนฉันทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นไปดู ฉันเดินไปที่หน้าต่างอย่างช้าๆหัวใจเต้นแรงมือเย็นเฉียดภาพเบื้องนอกพร่ามัวไปด้วยม่านฝนฉันพยายามเพ่งมองออกไปแล้วฉันก็เห็นมัน ร่างดำทะมึนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านมันสูงใหญ่ ไม่มีใบหน้ามีแต่ความมืดมิด และที่น่าขนลุกที่สุดคือดวงตาสีแดงก่ำสองดวงที่จ้องมองมาที่ฉันตาไม่กระพริบมันมองฉันอยู่ ฉันตัวแข็งทื่อหายใจไม่ออกความกลัวแล่นเข้ามาจู่โจมฉันอยากจะกรีดร้องแต่ออกเสียงไม่ได้ฉันพยายามจะถอยหลังแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นมันยังคงยืนนิ่งจ้องมองมาที่ฉันตาไม่กระพริบราวกับจะดูดวิญญาณฉันออกไป ทันใดนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาใกล้ๆแสงสว่างวาบเข้ามาในห้องฉันกระพริบตาภาพเบื้องหน้าหายไปไม่มีร่างดำไม่มีดวงตาสีแดงมีเพียงต้นไม้ใหญ่ที่ปิดปอนไปด้วยสายฝนฉันหอบหายใจแรงพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ภาพหลอนแต่ลึกๆในใจฉันรู้ว่ามันยังอยู่ที่นั่นซ่อนตัวอยู่ในความมืดรอคอยที่จะกลับมาและจ้องมองฉันอีกครั้งตาไม่กระพริบ